เธอกับฉันกับฉัน เล่าเรื่องราวย้อนอดีตไปในปี 1999 ช่วงเวลาที่ทั่วโลกกำลังพูดถึงปัญหา Y2K และข่าวลือว่าโลกอาจจะแตกในวันสิ้นปี ดังนั้นแล้วยูกับมีที่รับบทแสดงโดยใบปอ ทิติยา จิรพรศิลป์ ที่จัดว่าเป็นฝาแฝดวัยมัธยมต้น ก็ถือว่าเป็นอีกชีวิตที่กำลังตื่นเต้นกับคำทำนาย และกำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต โดยทั้งคู่รักกันมาก สนิทสนมและแชร์ทุกอย่างร่วมกันมาโดยตลอด จนเรียกได้ว่ายูและมีคือโลกทั้งใบของกันและกัน จนวันหนึ่งเมื่อเด็กผู้ชายที่ชื่อมาร์ก นำแสดงโดยโทนี่ อันโทนีบุนโชเลต ได้เข้ามาในชีวิต พวกเขาจึงได้สัมผัสกับรักครั้งแรกที่ไม่อาจแชร์ให้กันได้ ชนวนเล็กๆที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และท้าทาย ทั้งคู่ได้จัดการความสัมพันธ์นี้และก้าวผ่านช่วงเวลาที่สับสนบนโลกที่เหมือนว่ากำลังจะแตกลงไปได้อย่างไร มากไปกว่านั้น หน้าหนังที่ดูเหมือนจะเป็นหนังรักวัยรุ่นแบบรักสามเศร้าเราสามคน กลับกลายเป็นเพียงไอศกรีมยักษ์คู่รสส้ม ที่เอาไว้ดูดกินให้ชื่นใจยามกระหายเท่านั้นเอง เพราะเรื่องราวมากมายที่เป็นอาหารอื่นๆในเรื่องนั้น กลับเป็นเรื่องราวความกลมกล่อมที่มากกว่ารัก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เข้าใจเลือกใช้ กระแตสุภักษรชัยมงคล มารับบทแม่ให้ได้หายคิดถึงกัน และเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่ง ที่ทำให้สองสาวตัดสินใจเรื่องที่มันยากเหลือเกินสำหรับลูกสาวฝาแฝด จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังภาพสวยอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ ด้วยการจัดแสงและการย้อมสีที่ดึงอดีตมาสู่หน้าจอได้แบบเนียนตา เราจะเห็นบรรยากาศความคลาสสิกของจังหวัดนครพนม ในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ได้ขายโลเคชั่นอย่างโจ่งแจ้ง แต่เราจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศสมจริงที่อยู่ในเรื่องถึงแม้ว่าโลเคชั่นนั้นในอดีตบางสิ่งบางอย่างอาจยังไม่มีในเวลานั้น แต่บรรยากาศโดยรวมก็สามารถทำให้เราเชื่อได้ว่า เรากำลังยืนอยู่ที่นครพนมในปี 1999 จริงๆ ร่วมย้อนวันวานไปกับหนังรักวัยรุ่นยุค Y2K เธอกับฉันกับฉัน